มาครับ ตู้ guiltygear ตู้บนสุดนะครับ จะเป็นตู้ที่มีโอกาสออกตัวละคร 3 ตัวนี้เยอะที่สุดครับ ถ้าตู้อื่นเนี่ยตัวละคร rate ออกจะน้อยครับ ถ้าให้แนะนำให้สุ่มตู้บนนะครับ แต่ว่ามันก็จะการันตีออกชุดพวกนี้นะครับ เป็นชุดของ guiltygear Strive ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ โอเค ผมมาสุ่มดีกว่า ผมอยากได้ไข่ ยอชุบ ได้เว้ย โอ้ โอ้ ไข่ผมสั้นได้ yes ยอ มาไหนๆก็ได้มาแล้วก็ต้องลองเล่นดูหน่อยนะครับ อีกเลย โอเค จะได้ปิดผนึกไหม ปึ๊บ โอเค เคลียร์ครับ ปิดผนึกแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวแค่ว่า ฮึบ ตัน ถ้าไม่กดโดนแน่ โอเค เหลือแล้วก็เหลือ 10 วิ เคลียร์คู่ ล็อกแมนเขาอยากจะโชว์ โชว์อะไร โอ้ โดนตีอีกแล้ว อ๋อ กด hero skill ตรงนั้นโดนอัดแล้วล่ะครับ ล็อกแมน ไม่รอดละ ดูจากสภาพ ชึบ ตัน แล้วก็ ชนะครับ